สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็โยผมธรรมสไตล์นะครับ วันนี้ก็มาตกปลาตอหม้อสะพานติณกันนะครับ เป็นทริป ส่งถ่ายเดือนนี้ของผมนะครับ วันนี้ก็เลือกที่จะมาตอหม้อนะสะพานติณนะครับ น้ำก็ คนๆนะครับน้ำไม่ใสนะแต่ว่า ไม่ใช่น้ำคนไม่รู้ ก็มาตามรุ่นแล้วกันนะครับวันนี้ว่าจะมีตัวบ้างไหมนะ สำหรับปลาวันนี้ก็ไม่ค่อยหวังปลาใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ได้กุ้งเป็นนะ กุ้งเป็นไม่มีของเลยนะครับก็ ตกกุ้งตายนะครับตั้งใจวันนี้ก็หาปลาทรายเลยกัน โอ้ยน้ำสวยเลยครับวันนี้ น้ำสวยน้ำสวยน้ำสวย ไมโครจิกวะวันนี้นะครับไมโครจิกเลยวะ น้ำสวยนั้น ตอนนี้ก็หยิบเซ่เก่านะครับเดี๋ยวผมต้องขึ้นต่อหม้อ ตอนนี้ก็ลงต่อหม้อเรียบร้อยแล้วนะครับ20เซ่เก่า น้ำสวยมากก็บอกตรงๆเลยนะโอ้ยดูครับ ลูกปลาขี้จีนเต็มใต้ท้องเลย <laughs> เต็มน้ำเลย นะครับ สวยครับน้ำสวยมากกว่านี้โอเคเดี๋ยวก็ ข้อตัวไปลงแบตก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้น้ำสวยน้ำสวย โอเคครับไปเดี๋ยวไปลงแบตกันเลย มาลงขั้นแรกนะครับ กุ้งตัวเล็กนะครับวันนี้ไม่ได้กุ้งเป็นนะ <laughs> กุ้งเป็นไม่มีนะครับกุ้งเป็นตัวใหญ่นะครับ เสือกุ้งตายมานะ แต่ว่ากุ้งตาย พี่บ่าวแกทำไว้ให้เป็นๆนะครับแกข้างออกไว้ให้เหลี่ยม ก็เลย เอามาลองได้ครับ ดีว่าไม่มีนะ มาแล้วครับตัวแรก ปลาไส้ ช่วงนี้ฤดูปลาไส้นะครับนี่พันเลย นี่ตัวสวยครับตัวสวยเรามาใช้แฮนด์ไลน์ลงซ้ายนะครับสำหรับปลาไส้ น้ำแรงมากเลยครับนี่ ตอนนี้ก็ลงแบตปลาทรายไว้ก่อนนะครับ ระหว่างที่ประกอบแบตจุดปลาใหญ่นะ เพื่อได้ลูกเนื้อนะครับเดี๋ยว เพราะวันนี้ต้องใช้ปลาทรายนะครับทำเนื้อทุ่งกระพง มีปลามากินเนื้อกุ้งเป็นในผมทงไว้ข้างต่อหม้อนะครับ โว้มาแล้วครับตัวแรก มันต้องเป็นนี่นะครับ นี่ นะครับตัวแรกมาแล้วครับดึงคันชับเลิ้นไป มาจากต้นปีนะครับบัวชุ่มมากตอนนี้ก็ยังชุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตกปลาทรายขั้นที่สองนะครับ วันนี้ ตกปลาทรายกันเลย ปลาทรายดู ช่วงนี้ปลาทรายชุ่มนะครับก็ ตกปลาทรายอะไรกัน โอ้ติดแล้วครับติดแล้ว น่าจะทรายนะอาการนี้ มาแล้วครับมาแล้ว ฮ่านี่ปะ นี่มันเนื้อปลาเบนนี่นะ ได้เนื้อปลาเบนแล้วครับผมนี่ครับนี่คือเนื้อปลาเบนนะ สวยครับสวยสวย ได้กุ้งตัว2 บาทเลยนะครับนี่เดี๋ยวมาลงไฮไลท์เลย มาลงไว้หัวนะครับหัว นายังจังหัวกันดิ อย่าไปกลัว บุรุษบุรุษนะบางคนก็อยากว่าบุรุษ เอามาใช้ธงกระปุงก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าว่ามันตายปุ๊บเราก็เอาไปทำชิ้นธงกระเบนได้นะ แต่ตอนที่ยังเป็นๆนี่ก็เอาธงกระพงก่อน ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาไมโครจิก แกซิ่งนะ วันนี้ก็ใช้10 กรัมนะครับ ซี่รุง เดี๋ยวมาดูกัน มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมนะ ข้างต่อหม้อจังดีไหม น้ำถือว่าสวยนะครับวันนี้ น้ำลงแรงมากเลยแต่ว่า ข้างขึ้นข้างแรมไปแล้วนี่ให้น้ำลงแรง แล้วครับ ไมโครติดห้อยแล้ว ห้อยตายกัน ดีนะแต่รุด ไม่ลงนะครับไปตกปลาทรายวะ ติดอะไรแล้วนี่ โอ้ยครับติดแล้วครับ เล็กอะไรแล้วนี่ เล็กแพงนะครับว่างนี่ <laughs> ติดเล็กหุ่นมาเลยอ่ะ ตัวที่สอง ของวันนี้สำหรับวัวนะครับ ดูแล้วครับ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นวัวแต่ว่า <laughs> ว่าแล้ววัวจริง ครับ ตัวสวยไหมล่ะ <laughs> น้ำเริ่มเอื่อยแล้วนะครับ ใกล้เข้าช่วงว่าน้ำเดี๋ยวเราไปเช็คเงี้ยกันนะ มีปลาตอดนะครับแต่คันนี้ ครับ ติดแล้วครับ ปลาอะไรวะใส่นักจัง อ้าฮ่าไอ้คอง แหมมึงยังไปกินนึงนูเนาะ โอ้โห ดูครับไอ้กอง เช็คเนื้อกันนะครับ ไกลช่วงว่าน้ำแล้วตอนนี้ ปลาได้โชว์ครบเลย อ๋อปลาที่เจ้าแล้ว ปลาไหมวะที่นักๆเอ้ารุด อะไรอ่ะ ตอนนี้ก็แค่ว่าน้ำแล้วนะ เช็คเนื้อไปแล้วนะครับเดี๋ยว ตกปลาปลางกลาง ไม่ติด ดึงลงเลยเดี๋ยวคันพุงเลย ตกปลาทรายกันต่อครับ ระหว่างที่รอปลากิน ช่วงนี้ว่าน้ำนะ ถ้ากินก็อาจจะกินตอนนี้เลยนะครับ โดน อุ้ย ลูกปลาเลยก็ไม่ใจไส้แล้วเดี๋ยวกินไปเนี่ย อ้าฮ่าฮ่าหัวลาว หัวครับหัว หัวมาอีกแล้วหัวแน่มา หักแล้ว หักแล้วเดี๋ยวนะ นี่นะครับหัวชุ่มจริงปีนี้ ตัวแรกมาแล้วไอ้ยา ติดนิดนึง ทางฝานครับ อ่างจอครับอ่างจอโอ้โหติดโยเต็ดนี่ ดูครับ สวยเลย เยอะ ติดตาบนนะครับเปลือกปาก โอ้ย ติดโยอิดเดียว ดีไม่ลุดเริ่มขึ้นเลยนะเป็นหัวน้ำนะครับ ได้ลาวกับเกา เพิ่งลงเด็กเดียวนี่ ลงไปไม่ถึง5 นาทีดิคันนี้เอาบ่อตั้ง ไม่ถึง5 นาทีที่คันนี้ลงไปเดี๋ยวนะครับไปเปลี่ยนเนี้ย กินแล้ว เก๋าว้าวว้าว อุ้ย โลกอังจอนะครับโลกอังจอ เนี่ยคงเป็นเหล็กนะครับนี่ <laughs> โลกอังจอ โอ้ฮ่าปลาไส้กับปลาไส้ รำอยู่นานนะครับไว้ได้ เอาหูนี่ผมทรายนะครับ พอได้วัวแล้ว นี่ของพอนะครับวัวครับวัว พอต่อข้างต่อหม้อ มาไมโครจิกกันลาวนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นเลยนะ น้ำเริ่มขึ้นนะเดี๋ยว ลองไมโครจิกกันเลย ไมโครจิกจับเลย <laughs> อ๋อออกแล้วออกแล้ว พอวิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง กูเราลาว <laughs> เร็ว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  โอ้ยกินไมโครจิกโอ้ย ลง <laughs> เนี่ยลงนึงจิกได้อีกนึงกินบ้างบอล โอ้ไม่โคตรจิกทำดิดลาววันนี้ แน่จริง ไม่เสียเรื่องแต่ผ้ามาไมโครจิก โอ้ยดูครับ ตัวใหญ่ว่ามันก่อนลาว ว่าแล้วกูเรายังว่างนี่ สวยเลยสวยเลย ผ่านนัด ลงปุ๊บกินปั๊บเลยเดี๋ยว ลงนึงจิกมาได้นิดนึงปุ๊บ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 สวนบับเลย มาลุยกันต่อครับไมโครจิก10 กรัมนะครับเนี้ยวันนี้ ไปกับพ่อก่อน เดี๋ยวไปทำเนื้อกระเบนกันวะ นี่ ถ้าเราไม่เอาก็ปล่อยนะครับไปคลองนะอย่าทำให้มันตายเสียประโยชน์นะปล่อย ไป ปลากินกันนี่ ติดไหม ว่าติดครับติดติดติดอุ้ย ปลาอะไรวะ นักจัง ข้างปาน ครับ อังจอนะครับโหลอังจอกลืนได้แล้วแต่ว่า ไมโครจิกติดหอยนะครับมาดูกัน หอยนี้ หอยกิน ใครจะคิดกับหอยกิน นะวะเนี้ยลงไปบนปากมันพอดีนะวะดูครับ คือจริง มันกินก็ไปเลยนะนี่ นี่ครับ นี่นี่ นี่ นะวะเนี้ยลงไปอยู่บนปากกันพอดีนะครับดูครับมันกินก็ไปเลย คือจริง นี่เบ็ดยังอยู่นอกเลยนะแต่ว่ามันนิบตัวเนี้ยคาไป ไว้นางรุ่มนะครับ โอ้โห ยังกันลาวนะครับโอ้ยกินเนี้ยจิกดีเลยครับ <laughs> คิด โอ้โห แล่มันตา ไม่ใช่เบ็ดไปเกี้ยวนะครับนี่มันขาบเนี้ยก็ไปเลย น่าว่าเนี้ยขาบไปปากมันพอดีเดี๋ยวนะถึงมันก็เลย ฮีบนะครับผมมันปิดปากปุ๊บก็ติดเนี้ยติดรังบอล <laughs> ดูครับเดี๋ยวสักไม้กันเดี๋ยว เดี๋ยวก็ ไป แต่งดับคล้องก่อนนะครับแต่เดี๋ยวนะว่าลมจะมาแรง เดี๋ยวอีปัดลงเล่นะ กินตีเจ้าป่าได้แล้วไม่รู้ครับ เกาหน่อย วดใส่ดังซ้ายตึงๆอยู่แล้ววะเดี๋ยว เล่ๆถึงเอ้าเกาหน่อยติดอยู่แล้ว นี่นะครับแฮนด์ไลน์ ได้พ้นแล้วแฮนด์ไลน์ มาพร้อมฝนเลย <laughs> ดูฝนมาครับ ดูครับนี่ ดูลมครับลม มามืดมาเลย งานครับ ตกปลาได้ปูไว้ลาวครับตัวนึง ข้าวปากเลยนะครับดู ตัวไม่เยอะนะครับปูนี่จริงๆนะ ตัวเดียวฮิตแรงแต่ว่าร้อยนะครับร้อย ไป ตอนนี้ก็3 โมงเย็น เดี๋ยวมา ไมโครจิกกันดูอีกสักรอบ เนื้อเสียทรงซะแล้วครับ ผมตีไปทุกสะพานเนี่ย <laughs> เบียวเลยจะไปยอด มาดูผลงานนะครับผลงานวันนี้ไม่กูเรา ไมโครจิก ค้างปานกินเนื้อกุ้งเป็นนะครับ อันนี้เกา ซ่องตัวนะครับ กินเนื้อกุ้งเป็นไปถึงก็ได้วัวมาฟุ้ง